กลับมากันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Resident Evil ภาค 6 นะครับ มีเกมแนวยิงซอมบี้คงจะรู้กันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวนะรู้สึกเสียงดังมากเลย ผมขอรีเสียงหน่อยครับ ดังมากๆฮะ มันจะกลบเสียงผมหมดเลย Option Audio ไม่เปิดเลยได้ไหมเนี่ย มันรู้สึกมันดังไงไม่รู้ มันปรับตรงนี้อ่ะ ปรับที่คอมผมอะ ไม่ปรับในเกม โอเค ประมาณนี้พอฮะ ตัวเกมก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะเล่นของใคร ซึ่ง ภาคนี้รู้สึกเป็นภาคที่ยาวที่สุดแล้วด้วย คือมันจะมีให้เลือกหลายตัวมากครับ มีตัวใหม่ด้วยชื่อเจคครับ เป็นลูกของ อัลเบิร์ต วิสเกอร์จากภาค 5 นะครับ บอสภาค 5 เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู มีลีออนนะฮะ คริส เรดฟิลด์เนี่ยจะรู้จักกันอยู่แล้ว เจคนะฮะ เจค มิลเลอร์นะฮะ ลูกของเกเวสเกอร์นะฮะ เอดา วองนี่จากภาค 4 นะครับ Prelude นี่คือ ฉากเริ่มต้นเลยฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผม เล่นอะไรดี เล่นลีออนเลยดีไหมเล่นลีออน หรือว่าเล่น Prelude ก่อน เอาไงดี ว่าเราน่าจะมาเล่น Prelude ก่อนแล้วกัน โอเค ผมเล่น Prelude ก่อนแล้วกันครับ แล้ว part ต่อไปผมจะเล่น ลีออน chapter 1แล้วกัน ยาวเลยฮะ โอเค นี่ผมก็ทำอยู่สองเกมด้วยกันนะ ก็คือเกม The Amazing Spider-Man นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูได้ไปดูได้แล้วจากช่อง Channel ผมนะฮะ นี่ก็อีกโปรเจกต์หนึ่งฮะ Resident Evil 6 นะแต่ว่าจะทำ Zero 3 ด้วยฮะ Zero the Third นะ Zero 4 ไม่มีตังค์ซื้อนะฮะ เก็บตังค์ไว้ก่อนนะฮะ Capcom Presents ครับคงจะรู้อยู่แล้วเป็นของ Capcom อาจจะมีเสียงคืดๆนะฮะ ต้องขออภัยด้วยครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ภาพเป็นอย่างนี้นะ คือต้องปรับภาพเกือบต่ำสุดครับ ไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้เลยฮะ มันข้ามได้ไหมครับฉากนี้ผม โอเคข้ามได้ครับ เราเข้าไปในตัวเกมเลยแล้วกันฮะ เปิดฉากมาก็จะอยู่ที่ตรงนี้ฮะมือของลีออนนะครับเนี่ย เราก็กำลังโดนยิงอยู่ครับ ตอนนี้ลีออนมีคู่หูคนใหม่ฮะผมยังไม่บอกชื่อนะฮะ เธอคนนี้นะฮะ นี่มือลีออนนะ โอเคเราจะพาเธอเข้าไปดีกว่า ลุกอลาวนะฮะ มองรอบๆ Space Bar เพื่อช่วยเพื่อลากนะฮะ เวลาจะกดอะไรนะกด Space Bar นะฮะ นี่น้ำอะไรเนี่ยโอเค รีบๆไปครับเดี๋ยว เครื่องบินจะมา ตัวเกมทำให้น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ ระบบการเล่นนี่เปลี่ยนแปลงไปเลยฮะ จะคล้ายๆกับภาค 5 นะแต่เวลาผสมไอเทมมันจะยากกว่าเดิมฮะ นี่คือหน้าลีออนนะครับแก่กว่าเดิมไหมครับ ลองดูภาค 4 ได้นะเพราะหนุ่มวันนี้ฮะ เราก็จะพาเธอคนนี้ไปกับเราด้วยฮะ
Come on. It's not over yet.
โอเคมันยังไม่จบนะครับ Come on เธอคนนี้ชื่อ
Hang in there, Helena.
เฮเลนาฮาร์เปอร์นะฮะ คู่หูคนใหม่ฮะ เฮเล นาเริ่มท้อ
I only slow you down. Just go.
ฉันจะทำให้คุณช้านะ คุณไปเถอะ แต่ลีออนไม่ทิ้งอยู่แล้วฮะ วิ่ง
You're not getting off that easy. Come on.
โอเคครับ กด V เพื่อช่วยนะฮะ จับเรียบร้อยนะครับถอดเกงนะครับถอดเสื้อผ้าพาเข้าห้องแล้วครับ ไป นี่ก็จะเป็นแบบ Quick Play นะครับ
After all we've been through,
เราจะรีบวิ่งรีบเล่นนะ
it'd be a waste to give up now.
โอเคประตูก็ มันล็อกอยู่แล้วครับทำยังไงครับ มีไม้อยู่ข้างๆนี่ถ้าไม่หยิบนี่โง่แล้วนะฮะ หยิบนะครับโอเค space bar นะครับเพื่อสำรวจให้กดนะฮะ กด R เป๊ะฮะ กดอีกรอบแบบ เป๊ะฮะ อีกสักรอบหนึ่งฮะ โอเคเป๊ะนะครับทีนี้เราก็เปิดประตูได้เลยนะฮะ ลีออนค่อนข้างลีลาสักนิดหน่อยฮะ เปิดไปเป็นห้องฮะ รู้สึกว่าตอนนี้เป็นฉากที่เราอยู่ไชน่าทาวน์นะฮะ ดูจากข้างนอกแล้วไชน่าทาวน์ นี่ใครอ่ะนี่มันคนนี่นะ
Let's try this way.
โอเคเราไปทางนี้กันนะฮะลอง
We're almost through this.
นี่คือศพทหารนะฮะ ดูดีๆครับมันชี้ไปทาง ซ้ายของฝั่งมันนะแต่ขวาของผมนะฮะ โอเค เราก็จะ เดินไปเลยฮะ นี่ครับ บรรยากาศเซี่ยงไฮ้เอ้ยบรรยากาศไชน่าทาวน์ฮะชอบจำผิดเนี่ยนะ เดี๋ยวเราก็จะพาเฮเลน่าเธอคนนี้พักก่อนแล้วนะครับ
Let's take a break.
Let's take a break โอเค พักผ่อนนะโอเคฮะ ดูผมนะครับแบบเนียนมากเลยฮะ รู้สึกว่ายัง
There's gotta be a first aid kit in here somewhere.
ไม่มีลูกกระสุน โอเคภารกิจคือให้หา ไอเทมที่สามารถ ช่วย เฮ เลน่าได้
Makes me sick seeing good soldiers die like this.
มันทำให้ฉันรู้สึกดู ดีดูแย่เวลาเห็น พวกนี้ ไม่เป็นไรเขาชินอยู่แล้วครับลีออนเนี่ยแบบตั้งแต่ภาค2แล้ว
Leon, are you there?
นี่คือเฮเลน่าเอ้ยไม่เฮเนแกนนะ
Hunnigan.
นี่
Good to hear you're okay. Where's Helena?
She's not doing too good. She needs medical attention.
ทำให้ เดี๋ยวต้องการ
Do you have any herbs left?
ยานะ
A few,
นี่เราก็เจอนะ
but I'm not sure they'll help.
Okay, listen. Just follow my instructions.
ทำตามวิธีที่มันบอกนะ Open Item Slot ก็ space bar 2รอบครับจบครับแค่นี้แป๊บเดียวเองฮะ
Hold on, Helena. Too many good agents have died here today.
วันนี้จะรับแล้วคนที่ต้องตายแต่เธอจะไม่ใช่หนึ่งในนั้นแน่นอนนะฮะ ลีออน เห็นพ่อครับ นั่นพ่อลีออนนะฮะ ไม่น่าใช่ฮะ เดินมานะครับตัด cutscene นะครับ ไม่ยิงฮะ อุ้มไม่ได้นะ ยังไงต่อ มันลบฮะไม่ใช่ กดฮะ ปักหัวนะฮะ อร่อยกันเลยทีเดียวนะฮะ เหนื่อยครับโดนซอมบี้ซ้ำอย่างนี้ก็ไม่
Can't let your guard down for a second.
ไหวฮะ เดี๋ยวไปช่วยเฮเลน่าต่อนะฮะ โอเคนะฮะ ช่วยพับตัดปุ๊บฮะตัด cutscene เลยครับไม่ต้องดูครับ
I've sent over the field guide to your PDA.
โอเค
You can always refer to that in a pinch.
ยืนเลยนะครับ ทีบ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  ผู้ชายเลวครับ นี่ก็ bitch ครับนี่ก็ bitch นะฮะ ไม่ต้อง เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรมาไปดีกว่า โอเคครับ กดนี่เพื่อเล็งนะมี ธรรมดาเลยครับเป็นภาคอื่นๆนะ แต่ภาคนี้มันสามารถเตะได้แค่นั้นเองฮะ นีออนก็เนี่ยสามารถเปลี่ยนปืนได้คลิกขวานะแล้วกด E นะเนี่ยเป็นปืนคู่ครับไปเดินดีกว่า โอ้โห
What the hell?
มา what the hell นะครับทีนี้ไม่ต้องตะโกนนะไม่ไหวแล้วฮะ เปิดสองคนนะ ไม่ใช่นี้มันต้องมีอะไรแน่ๆฮะ มันลบเลยทีเดียวนะ อย่างงนะครับชื่อเมื่อกี้กับชื่อนี้ฮะก็คือชื่อพ่อเพื่อนนะครับ อย่าสตันนะฮะ
Hunnigan, can we make it to the tower this way?
เราจะไป
Yes, just keep moving in that direction.
ตึกทางนี้ได้ไหม โอเคไปตอนนี้มันบอกนะครับมันบอกให้ลงแล้วก็ลงฮะ มาบู๊เลยดีกว่าถีบถีบถีบ มีปืนทุกปืนเลยมั้งน่ะ มันลบมันลบ มันมีการช่วยด้วยเด้ อ๋อ หลบเหรอหลบเหรอ อะไร ไปดิไปดิ ชักช้าชักช้าคนจะรีบ มันลบมันลบ
Coming out of the woodwork.
ไปแล้วครับวิ่งนะครับเอ้า เอ้ยเอ้ย ขอถ่ายคลิปก่อนดิ ลีออนดูเครื่องบินนะฮะ นี่ไงครับน้ำมันรั่วใช่ไหมฮะ คงจะระเบิดนะครับวิ่งไงฮะ ใครมันจะไปอยู่ครับเนี่ย วิ่งฮะรีเสียงครับนะฮะโอเค เรื่องจริงนี่วิ่งไม่ทันอยู่แล้วเป็นไงก็ตายครับ นี่เฮลิคอปเตอร์ของเรานะ
Over here!
โอ้ยเฮียทางนี้ รีบเข้ามา ซอมบี้เพียบครับวันลบเลย วิ่งครับ เอ้ยเป็นผู้ชายดีต้องให้ผู้ชายขึ้นก่อน shit ถีบเลยครับอย่างนี้ โชคดีนะ Checkpoint ฮะ loading เขาบอกแล้วว่าเป็นแบบ fast play ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรา กดข้ามไปเลยครับ เราบอกแล้วเราจะไม่ดูแล้วเราจะมาเล่นกันเลยฮะ ดึงขึ้นนะฮะกด R ขึ้นสำเร็จฮะ Come on come on pull up ก็ขึ้นแล้วเนี่ย
This thing isn't gonna hold up much longer.
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังอะข้างหลังอะ มันโดนกัดจะไปจับอีกมันลบเอ้ย ผมหน้า ปล่อยมันตายเถอะนะ เป็นภาระดีออน สตาร์ท ตายครับวันลบจบแล้วฮะนี่ตอนผลักลงเอ้า มัวแต่พูดฮะ รางรถไฟใช่ไหม เสียสีฮะ ทำไงครับทีนี้เราก็เข้าตึกสิครับ เรียบร้อยครับอร่อยเลยทีเดียวฮะ โอ้โห สวยงามมากฮะ ปักกันเลยทีเดียวฮะ เฮ้ยก่อไว้ ไม่น่าไหวหล่นก็หล่น ดูข้างล่างนะ ผมว่าลบเพียบแล้วเนี่ยอร่อยเลยฮะ ไม่กดได้ไหมไม่กดก็ตายครับ เหนื่อยใจแทนฮะ
Yeah.
Fast play ครับวิ่งไปเลยครับ สไลด์ด้วยครับสไลด์หนอนฮะ สไลด์หนอน ไปสองคน นะ
Something doesn't feel right.
Something doesn't feel like ฮะไปถึงอย่างรู้สึกเหมือนมันไม่ถูกฮะ เฮ้ย มันบังคับให้เราลงอ่ะ ลงกันเด จะลงก่อนปะ มองหน้านี่ อย่า มันลบ มันลบมันลบมันลบเป็นคนจริงนี่ตาย ไปแล้ว บอกให้ลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวลงไปก่อนไหม ลงไปก่อน เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูฮะ จ่อหัวนะครับ เฮ้ย มันทำได้ไงวะนั่นน่ะเอาใหม่ฮะ ดูกระสุนเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรเลยฮะ เอาอันนี้แรงมากฮะ 1 2ตายแล้วครับ ลบ ยิงตรงนี้หน่อยฮะ ตายไม่ตายตายไม่ตาย มันทำไมไม่ตายวะครับมันไม่ตายวะครับ เฮ้ย ตายได้แล้วตายแล้ว โอ้โหโคตรทนนะ sniper ครับ อันนี้คือแบบไม่ตายให้มันรู้ไปเลยฮะ มันยังไงกันแน่ แล้ว มันไม่น่าใช่คนแล้วครับมันเด็กกว่าลีออนครับเนี่ย อือหือ มีคนอยู่ไหม ว่าลงกันดีกว่าฮะ เอาสตาร์ทนี่เลยทีเดียว เฮ้ยเธอลงก่อนดิ เธอ ลงก่อนก็ได้วะ เดินไป เดินไปเดินไป แต่ภาคนี้ออนค่อนข้างเถื่อนนิดนึงฮะ ตรงนี้ดูสักเล็กน้อยนะฮะ มันจะไม่เราจะไม่แบบ ข้ามไปแล้วกันนะฮะ เจอวันลบนะ นี่คือวันลบนะ แบบฟอร์มอ
Back for more.
โอเคนะฮะ เราจะไปย้อนอดีตกันนะครับทีนี้เราก็จะ ดำเนินเรื่องเนื้อเรื่องของลีออนนะฮะแต่เป็นอดีตของลีออนนะก่อนที่จะมาเจอถึงเหตุการณ์ตอนนี้นะฮะ โอเคนะครับจบกันไปแล้วนะครับกับ Prelude นะฮะ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาเล่น Chapter 1 ของลีออนกันนะฮะ ก็ขอให้สนุกกับคลิปนี้นะฮะวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ